ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชค่ะ ใครที่รักการท่องเที่ยวเป็นชีวิตแบบเราต้องไม่พลาดที่จะมางานนี้นะคะ Thailand Biennial Korat สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเช็คอินกันเลย มาถึงโคราชก็ต้องไปกราบอนุสาวรีย์ย่าโมกันก่อนนะคะ ในบริเวณนี้มีผลงานศิลปะร่วมสมัยจัดแสดงอยู่ด้วยค่ะ
Skinship. The Wishes Boulevard.
จุดเช็คอินที่สอง คือหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าค่ะ ก่อนกลับขอแวะกราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า สามร้อย ปีที่วัดพยัพก่อนนะคะ ยังมีอีกหลายสถานที่รอให้คุณไปเช็คอิน อย่าลืมไปเที่ยวโคราชกันนะคะ